ส่วนมนต์วิเศษก็คือดาว
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันไม่มีแก๊สอะไรที่เป็นรูปดาวเลย
สีม่วงงั้นแทน
แพง
แทนอะไรเนาะออกซิเจน อาจจะเป็นซัลเฟอร์ค่ะ
ซัลเฟอร์คือแก๊สอะไร
ค่ะ ซัลเฟอร์ก็คือเอ่อมันเป็นแก๊สก็ได้ มันเป็นอของแข็งก็ได้แล้วแต่รูปแบบที่มันอยู่นะคะ
แบบเนี้ยมันเป็นแบบไหน
อ่า แต่ว่าซัลเฟอร์เนี่ยมันจะอยู่หมู่เดียวกับออกซิเจนลูก เพราะงั้นขนาดมันก็จะใกล้เคียงกับออกซิเจน
อ๋อ
นั่นแหละ
ทำไมถึงมันอยู่หมู่ออกซิเจน
อ๋อ มันมีตารางธาตุไงน้องรู้จักตารางธาตุใช่ไหมคะ
รู้จัก
อ่า ทีนี้ตารางธาตุมันก็จะต้องเป็นหมู่แล้วก็เป็นแถว
ใช
ทีเนี้ยมันจะมีเป็นหมู่หมู่
่
ทีนี้ซัลเฟอร์เนี่ยมันก็จะอยู่หมู่เดียวกับออกซิเจนค่ะ
อืมเป็นหมู่ที่
เป็นหมู่ที่หกค่ะ
เป็นหมู่ที่หก
ใช่ค่ะ
เหมือนกับอาหารห้าหมู่
<laughs> อาหารห้าหมู่นั้นก็เรื่องหนึ่งก็เขาแยกเป็นหมู่หมู่ อันนี้ธาตุเขาแยกเป็นหมู่หมู่ มันจะมีแปดหมู่ อย่างคลอรีนเมื่อกี้อะค่ะ
โอ้แต่เม็ดนี้เม็ดใหญ่
อืม คลอรีนเมื่อกี้อะค่ะ ก็คืออยู่หมู่ที่เจ็ดค่ะ
อืม
ทีนี้ขนาดของแต่ละหมู่จะไม่เท่ากันค่ะ
คอดีนน้อยมากเลย
หมู่ <laughs>
มีแค่เก้าเม็ดเองคอดี
อืม ออกซิเจนมีพอสมควรใช่ไหมคะ
มีคาร์บอน
เออคาร์บอนเพียบเลย
คาร์บอนอยู่เป็นขวดขวดเลย
<laughs> ส่วนที่เหลือเยอะๆนั้นทีนี้ก็เป็นสีฟ้าเป็นไนโตรเจนไงลูก หยิบยางไนโตรเจนยังใช่ไหมคะ
ไนโตรเจนเป็นเม็ดแบบนี้
อ่า เม็ดใหญ่ต้องเม็ดใหญ่ไม่สีฟ้าลูกไนโตรเจนแยกออกจากไฮโดรเจนค่ะ
ไฮเอาหมายหมายถึงว่าจะพูดว่า
ไฮ
ไฮโดรเจนคือเม็ดนี้
อ่าไฮโดรเจนใช่
เพราะมันมีเยอะมาก
ใช่ แต่ถ้าไนโตรเจนก็คือสีฟ้าเม็ดใหญ่เลยค่ะ
ใช่ เพราะแม่อาเคยผูกมัดเอาไว้สองอัน
ไหนอันไหนที่แม่อามัดไว้แล้ว โชว์มาสิ
นั่น
ไหน ไปไหนแล้ว
ไม่รู้
สองเม็ดสองเม็ดที่แม่อามัดไว้ไปไหนแล้ว
สงสัยมันเผลอตัดไปแล้ว
อ๋อ ตัดไปแล้วอะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมัดใหม่
หมายถึงว่าตัดแล้วค่อยมัดใหม่จะได้หยิบง่าย
อ่า อันนี้แทนอะไรคะ อะตอมใช่ไหมคะ
ๆตอม
แล้วถ้าเป็นโมเลกุลต้องเป็นยังไงคะ
โมเลกุลจะต้อง
โมเลกุลต้องเป็นยังไงจึงจะเป็นโมเลกุล
ต้อง
ต้องกี่เม็ดขึ้นไป
สองเม็ดหนึ่งเม็ดขึ้นไป
หืม ไม่ใช่หนึ่ง
สองเม็ดขึ้นไป
อ่า สองเม็ดขึ้นไปอยู่ด้วยกันจึงจะเป็นโมเลกุลนะคะ
ใช่เป็นไปว่าเป็นสองเม็ด
แม่อาว่าแม่อาเจอโมเลกุลนะ เนี่ยแม่อาเห็นสายน้องหยิบสายเส้นนั้นสิ มีอะไรอยู่ อ้าวไม่ใช่ สายเปล่าๆน้องตัดไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะอยู่เป็นลูกแล้วก็ไม่เป็นทรง